ครับก็สวัสดีครับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์กระมลพิพัฒน์ชนะสิทธิ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมนะครับ และการบริการอาหารนะครับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษยมาลีชนนทิพย์นะคะ หรือว่าอาจารย์บุตรนะคะ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารเหมือนกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาอบรมเรื่องของการทำไก่ฝอยสมุนไพรนะครับซึ่งเป็นการแปรรูปนะครับง่ายๆไม่ยากครับแต่ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับในเรื่องของการเตรียมนะครับ ก็คือส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดง 200-250 กรัมนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ
อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊ว
น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในระหว่างการหมักครับเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับจะบอกว่าถ้าใครที่ชอบอยากให้มีกลิ่นหอมน้ำมันงาสามารถใส่น้ำมันงาหยดลงไปได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปผสมกับตอนหมักได้เลยนะครับ
นำไก่ที่เราหมักไว้แล้วนะคะ มาทอดได้เลยนะคะ ไฟอ่อนไฟกลาง เดี๋ยวพอถึงช่วงตอนที่เราทอดตัวไก่นะคะ ต้องผัดไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามวางมือ ห้ามวางตะหลิวนะคะ เพราะว่าไอตัวที่เราหมักอะค่ะ มันจะมีน้ำตาลอยู่ ถ้าเราไม่คนมันเรื่อยๆ ตัว ก้นนะคะ กระทะหรือว่าขอบกระทะมันจะไหม้น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ ไก่นะคะ เหลืองนะคะ เหลืองแบบนี้นะคะ
เราก็จะใส่กับกระเทียมเจียวนะครับ
ไม่ต้องหมดนะ
คือตัวที่เราเจียวครับไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียวหรือว่าหอมเจียวนะครับไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับใส่ปริมาณที่เราชอบนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ พริกเนี่ยใส่ทีหลังสุดนะครับหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอย่างเบามือนะครับ แล้วก็เป็นพริกแห้งนะครับ
เดี๋ยว น้ำพริกทอดเหรอ น้ำพริกทอดเหรอ
พริกเนี่ยเราสามารถหักได้นะครับถ้ามันเป็นเม็ดหรือว่า แต่บ้านไหนที่แบบมีเด็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ